สวัสดีชาวน้ำเงินชมพูทุกคนนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเรื่อง Life of the Dog นะครับ เรื่องหมาๆเลย วันนี้มีผู้ที่จัดทำเรื่องนี้ก็คือนายวิทยวัฒน์มีอธิบดีและชาวลิตนะครับเลขที่22 25 29 ชั้นม.5/2 ครับ เสนออาจารย์วัชชนัทธรวชิรพันธ์นะครับ คำนำมาคำนำเลย รายงานเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา is2 ครับ โดยกลุ่มของผมได้จัดทำเรื่องสุนัข โดยสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีหลายชนิด เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับขอโทษ มีหลายชนิดหลายวงศกุลมากมาย แล้วก็สัตว์ไอสุนัขเนี่ยยังเป็นสัตว์ป่า โดยสุนัขพัฒนามาจากพวกสัตว์กินเนื้อและล่าสัตว์ ดังนั้น วิวัฒนาการของเขี้ยวและการเคี้ยวเนื้อ และกระดูกจึงเป็น สัญชาตญาณของสัตว์ป่านะครับทำงานเป็นกลุ่ม แต่นอกเหนือจากนี้ก็มีข้อมูลมากมายที่ทำให้ผู้สนใจในเรื่องสุนัขเนี่ยมาศึกษากันได้นะครับ รายงานเล่มนี้ จึงสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคนได้ และก็เอาเป็นความรู้นอกห้องเรียนได้นะครับ ไปเนื้อหาเลย เนื้อหาก็จะมีสุนัขนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกภาษาชาวบ้านคือหมานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หลายชนิดหลายสกุลครับทั่วโลก ออกลูกเป็นตัวครับ มีขนปกคลุม มีเขี้ยวสองคู่ มีเท้าหน้า5นิ้ว มีเท้าหลัง4นิ้ว คือมันไม่มีตรงแกนกลางครับ แล้วก็อวัยวะเพศของสัตว์มีกระดูกอยู่ตรงภายในหนึ่งท่อนนะครับ และสัตว์ที่ยังเป็นสัตว์ป่า คือหมาในครับ สุนัขที่เลี้ยง ในบ้านชนิดโอ้โหลาบราดอร์นะครับ ส่วนมากก็เป็นพวกลาบราดอร์พวกพันธุ์ชิสุอย่างเงี้ยครับ คนก็จะมาเลี้ยงได้ เพราะมันไม่ค่อยดุนะครับ แต่พวกโกลเด้นอย่างนี้ก็ ตัวมันจะใหญ่น่ากลัวครับ ก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ดุไม่ดุขนาดพันธุ์ใหญ่ก็พวกโกลเด้นลาบราดอร์นะครับ เล็กๆก็ชิสุชิวาว่านะครับ ถ้าโหดๆหน่อยก็ร็อตไวเลอร์ครับ กัดทีนี่เนื้อกระจุยสุนัขพัฒนามาจากพวกสัตว์กินเนื้อกิน ล่าสัตว์นะครับ สิงโตเสือนี่ก็มาในแนวเดียวกันนะครับ วิ่งเร็วครับ เป็นสัตว์ที่มีประสาทในการดมกลิ่นตามล่าเหยื่อได้ดีมากครับ นอกจากนี้สัตว์ สุนัขเนี่ยยังมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง วิ่งได้ไวทำความเร็ว
เอ๋ไอสัตว์หมา
ลักษณะการเดินของสุนัขจะทิ้งน้ำหนักไว้ที่บนนิ้วเท้านะครับ วิ่งไม่เต็มเท้า แล้วก็ไอ้ตรงเท้ามันนะมันสามารถ ระบายความร้อนได้นะครับ
งานคลิป
ให้สุนัขเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับ กว่าสัตว์อื่น
ปากไง
นอกจากนี้สุนัขยังมีสัญชาตญาณในการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ล่ากันเป็นกลุ่มล่อกันเป็นกลุ่มนะครับ ก็ เป็นอะไรครับ เป็นเอฟเฟกต์ครับไม่ต้องเครียดครับ ประวัติของสุนัขนะครับ สุนัขมีต้นกำเนิดจาก สุนัขป่านะครับ มนุษย์แถบขั้วโลกเหนือนะครับ เขานำมาเลี้ยงกันในเมื่อ12,000 ปีที่แล้วขอโทษนะครับ เชื่อกันว่า สุนัขป่าตัวแรกนั้นเกิดเมื่อ 1 ล้านปีก่อนนั่นโอ้การอพยพข้ามถิ่นและทวีปทำให้สุนัขมีหลายสายพันธุ์ขึ้นนะครับ โว้ยเอ้ยอย่าเล่นดิ
โอ้ย